Сука! Блять, пердак порвало нахуй!
สวัสดีครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ bibi arcade นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Phantom Force นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง ประเด็นใหญ่ๆนะครับใน Phantom Force ที่หลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คำตอบของมันคืออะไร นั่นก็คือ Compensator นะครับ vs Muzzle brake นะครับ ไม่รู้ว่า สองนี้ต่างกันยังไงนะครับ ผมจะขอเรียกว่า Comp นะครับ ง่ายๆดี ส่วนอันนี้เรียกว่า Muzzle นะครับ โอเค ผมจะสรุป ให้ฟังคร่าวๆนะครับ คือผมไปหาข้อมูลมาจาก ผู้ใช้ reddit จำนวนมากนะครับ ก็ไปลองหาหลายๆกระทู้ดูก็ได้ข้อสรุปมาดังนี้นะครับ Comp เนี่ย จะเป็น barrel ที่ช่วยในการ ลดการส่ายของปืนนะครับ อย่างเช่นแบบว่า ปืนเนี่ยเขาจะไม่ส่าย ไปทางซ้ายทางขวา ปืนเขาจะแบบว่าแนวตั้งอย่างเดียวนะครับ คือเวลายิงเสร็จมันจะดีดขึ้นตรงอย่างเดียว ข้อดีของมันเนี่ยใส่กับพวกปืนกลเบานะครับ หรือพวก ปืนกล ที่ แรงดีดไม่ค่อยสูงมาก เอาเป็นว่ามันจะไม่แทบจะไม่ส่ายซ้ายขวาเลยครับ แต่ว่าจะส่ายขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้น การส่ายขึ้นข้างบนเนี่ยมันง่ายครับ เราก็แค่ดันเมาส์ลงในการคุม recoil ใช่ไหมพอจะเห็นภาพ แต่ว่า ในส่วนของ Muzzle brake นะครับ แน่นอนครับ ปืนนี้เหมาะกับ พูดผิด Barrel นี้นะครับ เหมาะกับ ปืนที่มีแรงดีดสูงนะครับ พวก AK SCAR M60 อะไรพวกนี้นะครับ หรือสไนด้วย รวมถึงสไนและก็พวก Semi Auto นะครับ พวกปืนยิงที่ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไร เพราะปืนนี้ เพราะไอ้ Barrel นี้นะครับ มันช่วยลดแรงดีดแนวตั้งนะครับ ก็คือยิงไปมันจะไม่ดีดแน่นอนนะฮะ มันจะดีดน้อยมากๆ แต่ข้อเสียของมันคือ มันจะส่ายซ้ายขวานะครับ พอเริ่ม get concept ของทั้งสองอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าจะเล่นปืนกล ผมแนะนำเป็น Comp นะครับ การที่มันลดซ้ายขวานะครับ แล้วดีดขึ้นอย่างเดียวเนี่ย มันเดาง่ายแค่ดีดขึ้นไง เราก็แค่ลากเมาส์ลง แต่ถ้าคุณเล่นปืนกลแล้วไปใส่ Muzzle brake นะครับ ข้อดีของมันแน่ๆแหละ คือมันไม่ดีดแน่นอน แต่ข้อเสียคือมันไปซ้ายขวาครับ และถามว่าซ้ายขวาเราเดาได้ไหมว่ามันไปทางไหน เดาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นพวกปืนกลต่างๆนะครับ ดีที่สุดก็คือใส่เป็นพวก Comp นะครับ ผมจะลองหารูปมาประกอบนะครับ เพื่อง่ายต่อการเข้าใจเนาะ รูปแรกนะครับก็คือปืน Scar H ดูนะครับMuzzle brake เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บ แน่นอนครับว่าปืนมันแทบไม่ดีดขึ้นเลย แต่ว่ากระสุนไปทางซ้ายขวานะครับ เมื่อเทียบกับทางของ Comp นะครับ Comp เนี่ยดูสิ มันจะตรงขึ้นอย่างเดียวนะครับ ซ้ายขวาแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแค่ลากเมาส์ลงจบครับง่ายๆ ในส่วนของ M60 นะครับ ก็แนะนำเป็นทาง Comp เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันดีดขึ้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นยิงระยะไกลระยะกลางระยะใกล้ลากเมาส์ลงเฉยๆครับ ไม่มีปัญหาเลย ต่อไปนะครับ เป็นรูปของ ARC A3 Para นะครับ ปืนนี้ สังเกตได้ว่าด้วย character ของปืนนี้นะครับ คือเขาไม่ค่อยดีดอยู่แล้วครับ ดูครับ ดูตอนไม่ใส่อะไรเลยก็ไม่ดีดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการส่ายไปทางซ้ายขวา เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ Muzzle brake นะครับ แทบไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ กับแบบไม่ใส่ แต่พอใส่ comp ครับ จะดูสิครับว่ากระสุนมันเกาะกลุ่มมากขึ้น รูปต่อไปนะครับ เป็นรูปของฟาร์มาร์นะครับ พอเราไม่ใส่อะไรใช่ไหมครับ กระสุนมันก็คือจะค่อนข้างดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นไปทางซ้ายหน่อยๆเนาะแต่พอใส่ Muzzle brake ปุ๊บแทบไม่มีความแตกต่างนะครับ เพราะมันดีดขึ้นนิดเดียวนะครับ แต่ในส่วนของ comp นะครับ กระสุนเกาะกลุ่มกันมากครับ แทบไม่มีซ้ายขวาเลยครับ ต่อไปในส่วนของ AN นะครับ AN นี่ก็จะมี อันนี้จะมี2โหมดใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น Burst Mode ครับ คือยิงทีละ3นัด ไม่ใส่นะครับ ลองดูของทาง Muzzle brake นะครับ กับทางของ comp นะครับ แทบไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยครับ เพราะว่า character ของปืนนี้ คือตอน burst มันแทบไม่ดีดมากแล้วก็ไม่ส่ายมากครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปก็เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่น auto ลองมาดูนะครับ auto เนี่ย มันดีดขึ้นไม่มากครับ แต่ว่ามันซ้ายขวานิดหน่อย ในส่วนของ Muzzle นะครับ ก็ช่วยลดแรงดีดครับ แต่ว่าปืนนี้มันไม่ดีดอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีผลอะไรมาก เรื่องของ comp นะครับ มันก็ไม่ดีดมากเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปในส่วนของ AK นะครับ จะเห็นภาพชัดมาก คือไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย เละเทะครับ พอใส่ Muzzle ปุ๊บ ไม่ดีดครับ แต่ว่ากระสุนมันจะกองๆแต่ในส่วนของ comp นะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่กองมาก แต่มันจะตั้งขึ้น มันง่ายต่อการยิงครับ แค่ลากเมาส์ลงเนาะ แต่ถ้าตัดประเด็นในส่วนของ AK ที่ผมบอก แรกๆควรจะใส่เป็น Muzzle brake นะครับ เพราะว่าลดแรงดีดเนาะ ปืนมันดีดมากปืนนี้ ในส่วนของ AUG นะครับ ปืนนี้ จะสังเกตว่า AUG เนี่ยพอใส่ comp ไปแล้วเนี่ย มันดูดีที่สุดใน 3 อันนี้เลยครับ ดูเล่นง่ายที่สุดเลย โอเคครับ นี่ก็เป็น จะพูดไงดี นี่ก็เป็นการไขข้อข้องใจเล็กๆน้อยๆครับ ระหว่าง comp กับ Muzzle brake นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ